ผมคิดว่าประเทศไทยของเราโชคดี ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันที่หลอมรวมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ น่าเสียดายว่า ในระยะหลัง มีคนจำนวนหนึ่ง ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นถูกดึงลงมาสู่ความขัดแย้งทางการเมือง
ทีนี้มาถึงความสัมพันธ์ในกลุ่มผู้ชุมนุมกันบ้างนะคะ อยู่กันมารู้สึกต่อสู้กันมาก็หลายปีแต่บางคนก็อาจจะมาเจอเจอกันในเวทีทั้งราชประสงค์ทั้งที่ผ่านฟ้ามาก่อน
ครับ
ความสัมพันธ์ว่าไงคะ กินนอนด้วยกันลำบากด้วยกันอยากให้สะท้อนภาพตรงนี้หน่อย
ก็แสดงเรานะรักกันเหมือนพี่น้องนะครับ
ค่ะ
เป็นสังคมใหม่ที่ชาวโลกต้องมาดูนะครับว่าเรารักกันเหมือนพี่น้องจริงนะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน แต่ผมถึงถึงแม้จะไม่ได้นอนกันทุกวันก็มาอยู่ดึกๆใกล้เช้าก็กลับกันนะครับเห็นสังคมจุดนี้น่ารักมากนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้ามันน่าอิจฉามากถ้าเกิดใครมาเรามาดูนะครับและสัมผัสนะจะอิจฉาเรานะครับเพราะเราแสดงรักกันจริงนะครับ
อืม
รักเหมือนพี่น้องปราศจากอาวุธนะครับ
ค่ะ ทางคุณบรรเจิดล่ะคะ
ก็ คนเสื้อแดงก็มีจิตใจอดอ้อมอารีฮะกระทั่งนิดทั้งหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันจะคอยเรียกกินข้าวกินน้ำกินอะไรจะเอาข้าวมาให้กินอยู่ตลอดเวลาจะถามว่าหิวไหมอะไรอย่างนี้ก็คอยดูแลถึงที่สุดครับผม
ค่ะ คุณใหม่ล่ะคะ
ค่ะทุกคนมีน้ำใจอย่างเดินเจอกันขนาดไม่รู้จักกันยังทักกันเลยเออมาไงไปไงอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวยังกินไหมหิวน้ำไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ทุกคนแบบเป็นมิตรกันหมด
ในในภาวะที่สังคมมีความแตกแยก สี่ห้า ปีมานี้นะคะ รู้สึกไหมว่าใส่เสื้อแดงไปแล้วเราเป็นตัวประหลาดน่ะ มีความรู้สึกกันไหมคะ
ไม่ครับผม
ไม่ค่ะ
ภูมิใจฮะภูมิใจ
ถือว่าภูมิใจครับ
ภูมิใจ
ว่าลูกชายได้ทำดีที่สุดแล้ว
อืม ค่ะ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกแปลกแยก
ไม่แปลกครับ
มีเป็นที่รังเกียจอะไรของสังคมรู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ไม่รู้สึกครับ
อืม
ภูมิใจครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าเราเป็นสังคมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ
อืม
พวกเรามากแล้วก็ภูมิใจ
ค่ะ
ถึงใครจะดูถูกเราไงก็จะเหยียดหยามเราไงสายตาที่เขามองเราอะจะยังไงฮะแต่เราก็ภูมิใจ
อืม อืม มาถึงเรื่องคดีความอีกคดีหนึ่งที่น่าจะเป็นที่จับตาดูก็คือเรื่องของการฟ้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศ
ครับ ครับ ครับ
ขั้นตอนต้องเป็นยังไงคะ
คือประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ ผมเรียนตรงๆนะว่าถ้าผมยังอยู่ในการทำงานในส่วนของทนายนปชนะอยู่หมายความว่า มีมีมีโอกาสที่แสดงแนวความคิดในการนำคดีของการสลายการชุมนุมเมื่อ สิบ เมษายนไปสู่ศาลอาญา
ค่ะ
เขาเรียกว่าศาลอาญาระหว่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่กรุงเฮกเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นคดีที่ที่เกี่ยวกับการล้างเผ่าพันธุ์การเป็นอาชญากรสงครามการฆ่าคนนะพูดง่ายๆคดีนี้สมควรอย่างยิ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ถึงแม้จะเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง แต่ขบวนการที่นำมาใช้กับประชาชนนี่มันเป็นลักษณะของรัฐบาลเผด็จการและมีคนตายชัดเจน จนเขาหนีไม่ได้แล้ว หลายคนอาจจะมองว่าถ้าเอาไปสู่ระหว่างประเทศนี่เท่ากับประจานตัวเองทำลายประเทศ
อืม
จุดนี้ผมเห็นว่าควรจะต้องนำไปสู่การนำไปสู่กระบวนการผู้เสียหายก็ต้องไป ต้องมีคนพาไปแหละไปที่กรุงเฮกนี่ร้องเพราะเป็นเรื่องความผิดไม่ใช่เรื่องรัฐเป็นเรื่องว่าตัวบุคคล
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องรัฐจะเป็นอีกศาลหนึ่งเป็นศาลยุติธรรม
อืม ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่ฆ่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จะมีประเทศประเทศไทยนี่เป็นเป็นภาคีอยู่
อืม อืม
นะฮะเป็นเป็นเป็น เขาเรียกว่าอยู่ในคู่สัญญาด้วย
ค่ะ
การนำไปสู่โดยหลักแล้วเมื่อเป็นเอกชนเป็นผู้ ผู้เสียหายคนเป็นผู้เสียหายก็ต้องนำไปสู่เขาจะมีมีอัยการมีการสอบสวนเหมือนกันหมด ประเด็นอยู่ที่ว่า กำลังมีการพูดว่าไม่ไม่ควรที่เอาคดีนี้ขึ้นไปสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศแต่ผมเห็นว่าประเทศไทยนี่ถูกถูกปิดกั้นมานาน วันนี้มันปิดไม่ได้แล้ว สิ่งที่คุณทำนี่มันร้ายแรงมากผมยืนยันนะผมอยู่พฤษภาสามห้า
ค่ะ
ยังไม่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ แต่นี้มันชัดเจนเอารถถังเอาอะไรมาเอาปืนปืนกระสุนจริงก็บอกกระสุนยาง
อืม
บอกว่าไม่มีปืนทั้งที่มีปืนอยู่ผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่เข้าใจรัฐบาลนี้จริงๆบอกบอกไม่ใช้คนเสื้อแดงมีไม้รวก
ค่ะ
มีหนังสติ๊กมีเก็บจับได้น้อยมากนะคุณดวงพรแต่บอกว่าเราเป็นผู้ก่อการร้ายแต่คนมีปืนแบบเป็นเป็นเป็นอะไร
ค่ะ
อาวุธสงคราม
เป็นอาวุธสงครามแท้ๆไม่บอก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบและเรื่องนี้นี่ ผมว่ากลุ่มแกนนำไม่ว่าจะเป็นหมอเหวงคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิหยุดไม่ได้นะฮะเราต้องผลักดันเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยชาวบ้านแท้ๆสู้กับรัฐบาลเนี่ยถูกฆ่าตายนี่มันต้องไปสู่กระบวนการระหว่างประเทศเพราะเมืองไทยมันทำมันเมืองไทยนี่เราเราฟ้องคุณอภิสิทธิ์ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อหาฆ่าคนตาย แต่ผมก็ดูว่ากระบวนการสืบพยานที่จะเอาว่าเขาสั่งอย่างไร
อืม
สั่งคำสั่งลงไปยังไงแล้วยิงกันยังไงนี่ก็ไม่ง่ายนะแต่ฟ้องแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อืม อืมแต่ว่าถ้าไปในศาลอาญาที่เป็นระหว่างประเทศตรงนี้คุณคารมมั่นใจในกระบวนการ
ผมมั่นใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าต่างประเทศนี่เรื่องสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนนี่เขาเปิดกว้าง
อืม อืม ค่ะ
แล้วเขาไม่ดูฐานันดรใครทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ
เขาดูความเป็นธรรมเขาเคารพสิทธิส่วนบุคคลทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
อืม อันนี้ต้องรอเปลี่ยนรัฐบาลก่อนถึงจะดำเนินการได้ไหมคะไม่ต้องรอ
ไม่ไม่ต้องรอฮะไม่ต้องรอแล้วแล้วเรียนคุณตวงพรตรงนี้เลยไม่ว่าเขาจะยุบสภาเงื่อนไขลดแมท
ค่ะ
นปชรับแล้ว
อืม
เราก็หยุดไม่ได้ไม่มีตังก็ต้องหาตังไปกรุงกรุงเฮกอ่ะนะฮะต้องว่ากันอย่างนั้นเลย
อืม ค่ะ อืม
นะซึ่งซึ่งไม่ได้เกินกว่ากำลังเลย
ค่ะ
เหตุผลไม่ใช่เพราะว่าเราไปจงเกียรติจงชังคุณอภิสิทธิ์นะ
อืม
แต่พฤติกรรมอย่างนี้ไม่ควรเกิดขึ้น อีกแล้วนะฮะ
อืม
ครั้งนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่น่าจะจบแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ทำเขาก็จะทำอีกคนที่เขามีอำนาจบารมีเขาก็จะดูแคลนคนเสื้อแดง
อืม
ซึ่งวันนี้ก็ดูรู้แล้วว่าดูแคลนไม่ได้แล้วนะ
อืม
ไม่งั้นบ้านนี้เมืองนี้ก็ จะเป็นเป็นเป็นบ้านที่ไม่น่าอยู่แหละเพราะเขาไม่ยอมอยู่แล้วผมเรียนตรงๆนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วล่ะค่ะเสียงสะท้อนที่ออกไปจากคนเสื้อแดงดูเหมือนจะน้อยแล้วก็แผ่วเบาเต็มทีที่ได้โอกาสออกสื่อนะคะสิ่งที่อยากจะพูดกับพี่น้องประชาชนในฐานะคนไทยด้วยกันเอง ที่แต่ละท่านอยากจะบอกคนไทยด้วยกันเองไม่ว่าจะสวมเสื้อสีอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเหลืองจะเป็นหลากสีหรือจะเป็นแดงด้วยกันหรือคนที่อาจจะสวมเสื้อสีขาวที่บอกว่าอยู่ตรงกลางก็ได้แต่ละท่านอยากบอกอะไรคะ
ครับทุกคนนะครับไม่ว่าเสื้อสีอะไรนะครับ ประชาธิปไตยนะครับเป็นส่วนกลางนะครับทุกคนได้รับหมดนะครับตอนนี้ได้รับประชาธิปไตยบางส่วนนะครับเฉพาะบางสี แต่ก็อยากให้ทุกคนนะเรียกร้องประชาธิปไตยที่เต็มใบของประเทศไทยเรานะเพราะได้ทั่วทั่วหน้ากันนะฮะ
ค่ะ ทางคุณบรรเจิดค่ะ
ก็อยากให้ประชาชนทุกคนนะฮะ
อืม
ไม่ต้องว่ามองเป็นสีอะไรแต่ถ้าเป็นความยุติธรรมผมอยากให้ กลับมาเหมือนเดิม เหมือนให้คนไทยรักกัน
อืม
รักพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
คนคนเดียวแค่นั้นพอ
ค่ะคุณหมายค่ะ
ค่ะก็อยากไม่ว่าจะเสื้อสีอะไรไงเราก็คนไทยเหมือนกันก็อยากให้หันกลับมารักกัน อยากให้ทุกได้ประชาธิปไตยกลับคืนมา
ค่ะ ช่วงสุดท้ายและสำหรับคุณคารมนะคะจะให้สรุปบทเรียนของสิบ
ครับ ครับ ครับ
เมษายน เราได้บทเรียนอะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้
สิบเมษายนก็เป็นเรื่องที่ บางส่วนก็ดีใจที่เห็นการต่อสู้ของคนเสื้อแดง
ค่ะ
บางส่วนก็เสียใจในแง่ของรัฐบาลซึ่งเป็นคนไทยด้วยกันนี่ คือฆ่าคนโดยที่มันไม่มีทางสู้ เพราะฉะนั้นผมเรียนตรงๆเลยว่า ผมถือว่าชื่นชมแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดกับคนเสื้อแดงว่าเป็นการต่อสู้ที่ มีพลังมากที่สุดเท่าที่เห็นมา
ค่ะ อืม
พูดง่ายๆว่าต้นทุนต่ำที่สุดแต่ก็ต้องให้ข้อคิดกับคนเสื้อแดงว่าอย่างไรแล้วแต่ประเทศเราคือประเทศเรา นะฮะคือเรายังรักบ้านเมืองแล้วผมก็เชื่อว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นี่คนเสื้อแดงเคารพประเด็นต่อมาก็คือว่าผมอยากให้รัฐบาลนี่มองให้ชัดๆว่าปัญหาจริงๆคืออะไร
ค่ะ
ปัญหาจริงๆก็คือความไม่เป็นธรรมในสังคม ความยากจน แล้วก็พอมีรัฐบาลที่ทำให้คนเขาชอบเพราะว่าช่วยเหลือเขาได้ทำให้เขาชีวิตเขาดีขึ้นผมไม่อยากให้คนอื่นซึ่งอยู่เบื้องหลังรัฐบาลมาทำให้ขบวนการนี้มันเสียไป
ค่ะ
ให้มันมีการเลือกตั้งสี่ปีที
อืม
หมุนเวียนไปมา บทเรียนของคนเสื้อแดงก็คือว่าเสื้อแดงเนี่ย เป็นคนที่ได้สร้างคุณูปการอย่างมากที่สุดยังไม่เคยปรากฏมาก่อนเพราะอะไรเพราะไม่มีเบื้องหลังให้ใครมาช่วย วันนี้คนเสื้อแดงเป็นกลุ่มพลังที่มีที่มีนะแต่เราอย่าเกเรเราอย่าไปทำแบบเขาเราอย่าไปเป็นอำนาจบาตรใหญ่การปิดถนนนี่ผมก็ไม่เห็นด้วยนะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เขาไม่รู้จะทำยังไง บทเรียนตรงนี้เราต้องเรียนรู้แต่ว่าอย่าหยุดนะฮะไม่ว่ามันจะเป็น ถ้าเรายังไม่บรรลุเป็นเรื่องสิทธิ ที่เราต้องต้องเขาเรียกว่าสิทธิที่ต้องได้รับการยอมรับจากประเทศนี้คนจนก็มีสิทธิ์เหมือนคนรวยสรุปประเด็นนั้น
นี่เป็นเสียงสะท้อนนะคะส่วนหนึ่งจากสามครอบครัวของญาติวีรชนที่สูญเสียในเหตุการณ์สลายการชุมนุม สิบ เมษายนนะคะมาบอกเล่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะคุณผู้ชมคะ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จะครบรอบ สิบแปด ปีของเหตุการณ์ความสูญเสีย พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรามีญาติวีรชน เหตุการณ์เดือนพฤษภาเกิดขึ้นแล้วนะคะ และ สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราก็มีญาติวีรชน สิบ เมษายนเกิดขึ้นอีก ดิฉันเชื่อว่าคนไทยทุกคนหวังค่ะว่าเหตุการณ์ สิบ เมษายนนั้นจะเป็นเหตุการณ์นองเลือดครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์การเมืองไทย วันนี้ขอขอบคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของรายการ Intelligence แล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ